น้ำพริกปลาทูน่าจ้า ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมอีกแล้วจ้า มื้อนี้แอมจะพาทำน้ำพริกปลาทูน่าจ้า ทำกินง่ายๆเนาะ ทำกินที่บ้านจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยเนาะจ้า นี่วันนี้แอมใช้ปลาทูน่าสองกระป๋องจ้า นี่จะเป็นหอมแดงแอมใช้สองแบบเนาะจ้าเนาะ จะเป็นหอมแดงแบบ หัวกลมกับหัวยาวเนาะ มันจะออกมาคนละสีจ้ะ แล้วก็กระเทียมนิดหน่อย ใช้พริกแห้งจ้ะ พริกสด เพิ่มสีสันขึ้นมาเนาะจ้ะ นี่แล้วก็จะมีน้ำปลา เกลือนิดหน่อย ผงชูรส แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ นี่แอมก็จะมีผักชีหอมไว้ตกแต่งหน้าเขานิดนึงเนาะ เดี๋ยวแอมจะพามาเฮ็ดกันเลยจ้า จ้า เดี๋ยวเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า แอมเปิดเตาแล้วเนาะ แล้วหลังจากนั้นแอมก็จะเอานี่ค่ะ นี่ เอามาคั่วเนาะจ้ะเนาะ คั่วเข้าไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ และแอมก็จะเอา พริกแห้งน่าจะสุกง่าย เดี๋ยวแอมใช้พริกสดคั่วไปก่อนจ้ะ คั่วไปจนเขาเหลืองดีเนาะ จะออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาถ้าเป็นบ้านเฮาเนาะก็สิ เอาไปจ้ะ ไปจี้เนาะ ใส่เตาถ่านบ้านเฮาก็จะหอมดีเนาะจ้ะ นี่แอมก็จะคั่วออกมาประมาณนี้เพราะว่ากระทะมันเริ่มติดแล้วเนาะ แอมก็จะพอแล้วล่ะจ้ะ นี่ เพิ่มความหอมเขาน้อยๆและแอมก็จะมา ตำกันเลยจ้ะเนาะ เดี๋ยวเตรียมครกก่อน นี่สิเห็นบ่ นี่แอมก็จะเทเขาเนาะจ้ะเนาะแอมขอเลื่อน นี่แอมก็จะเทลงครกเลยจ้ะ นี่จ้ะแอมเอาใส่แล้วเนาะมาตำกันเลยจ้ะ เดี๋ยวแอมก็จะตำไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะใส่เวลาเนี่ยเพราะว่า กว่าพริกเขาจะแหลกเนาะ นี่จะพอพริกกับเอ่อ นี่เนาะ พริกกับหอมแดงเริ่มละเอียดแล้วแอมก็จะเอานี่เลยจ้ะนี่ ทูน่า เทใส่ลงไปเลยจ้ะ และแอมก็จะ เติม น้ำปลาเนาะจ้ะ ลงไปเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเอ่อ ปลาทูน่าของเขามันก็นัวแล้วเนาะจ้ะเนาะแอมจะใส่ใส่เกลือแค่นิดเดียวเนาะเพราะแอมยามันเค็มเดี๋ยวเราค่อยเติมใหม่ก็ได้จ้ะ ตำเสร็จแล้วแอมก็จะเอาไปคั่วใหม่เนาะนี่เพื่อให้เขาแห้ง นี่ ผงชูรสแล้วแต่ผู้มักเด้อผู้ใดบ่มักก็ข้ามไปเนาะจ้ะเนาะ แอมก็แค่จะตำให้พริกกับตัวปลาเนาะจ้ะเนาะให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยและแอมก็จะเอาไปผัดจ้ะ เอาไปผัดหรือเอาไปคั่วเนาะคนบ้านเฮาก็ว่าเอาไปคั่วให้น้ำมันแห้ง นี่ก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวแอมก็จะเอา นี่จ้ะ กระทะนะจ๊ะเนาะแอมน้ำมันของปลาทูน่าเนาะจ้ะแอมก็จะเอา เข้าไปผัดลงในนี่เลยจ้ะ <coughs> แอมขอ นี่จ้ะกระทะแอมก็เริ่มเดือดแล้วเนาะแอมก็จะเอา น้ำพริกที่เราตำไว้อะจ้ะแอมอาจจะเอาลงมาผัดเนี่ยอีกรอบนึง นี่จ้ะแอมก็จะผัด ผัดเข้าไปเรื่อยๆเนาะ ตรงหม้อข้างๆนี้เนาะจ้ะแอมจะลวกผักไว้กินกับเนาะ แอมจะมีผักกะหล่ำจ้ะพริกหยวกกับถั่วแขก เฮ็ดไปพร้อมกันเลยจ้ะมันบ่บ่เป็นการเสียเวลาเนาะ นี่ถ้าเราเอาเขามาผัดเนาะจ้ะ แต่ว่าแอมตำพริกบ่แหลกคักเนาะจ้ะเนาะ นี่แอมก็จะผัดเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ที่ นี่จ้ะ ก็จะเริ่มได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้นะแอมคั่วไปแอมกระจามพริกไปนำเนาะจ้ะ <laughs> แนวกินแบบอีสานอีสานบ้านเฮาเนาะ รสชาติจัดจ้าน จ้านี่เดี๋ยวแอมจะมาจัดใส่จานให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเบิ่งกันจ้า ค่ะน้ำพริกปลาทูน่าแอมก็เสร็จแล้วเนาะจ้า นี่ จัดเสิร์ฟเลยนี่ค่ะ ตอนนี้กลิ่นพริกเต็มบ้านเลยจ้ะ เสียงแอมเปลี่ยนเลยแหม กลิ่นรุนแรงคัก นี่มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน แอมชิมแล้วจ้ะ กินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยร้อนๆเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดแอมก็ฝากคลิปนี้ไว้นำแหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอมแหน่เด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ